อ่า
อาลาลาลาอือหือ
น่าอร่อย
นี่นิกกี้
อันนี้ของผม
ไม่ได้นะนิกกี้ ไปทำความสะอาดห้องก่อน
ได้ครับ เออ มาเริ่มกันเลย เรียบร้อย ผมทำเสร็จแล้ว
จริงเหรอโอเค นี่ของลูก
ว้าว โอ้ ขนมหวานเหรอผมชอบขนมหวาน ไปเอามาจากไหนน่ะ ตรงนั้น
นี่วลาด
นี่ของผมนะ
เดี๋ยวแม่จะให้กินถ้าลูกช่วยแม่
โอ้ วู้ ขอขนมหวานให้ผมหน่อย
ได้สิ
ขอบคุณครับ เจ๋ง หา โอ้ขนมหวานไหมเย้ ขนมหวาน
ไม่ได้ไม่ได้ลูกต้องช่วยแม่ก่อน
ได้ครับเย้ วู้เสร็จแล้ว
โอเค
ขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรลูก
อร่อยจัง หาน้ำอัดลมเหรอเย้
โอ้ นี่วลาด
อ้า
อันนี้ของแม่
หืม โอ้ อือฮะ
โอ้ จริงเหรอ โอ้ ไม่นะ ไม่นะ ใช่แล้ว เด็กๆ นี่เด็กๆ